วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อตกลงวีซ่าระหว่างรัสเซียแล้วก็จีนค่ะ เรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ ข้อตกลงยกเว้นวีซ่าฉบับใหม่ระหว่างจีนแล้วก็รัสเซีย ซึ่งหากมองเผินๆดูเหมือนเป็นเพียงแค่เรื่องของการอำนวยความสะดวกธรรมดา แต่เมื่อเราพิจารณาถึงข้อมูลเชิงลึกแล้วจะพบว่าเบื้องหลังมีมิติซับซ้อนกว่านั้นมาก ในแง่ทางเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ และก็ประเด็นภายในของรัสเซีย ซึ่งเป้าหมายเราวันนี้เราจะมาแกะรอยดูเนื้อแท้ของนโยบายนี้กันค่ะ เริ่มจากการพิจารณานโยบายตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ลงนามในกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม คือเมื่อวานนี้เองนะคะ วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2025 หัวใจสำคัญของการประกาศฉบับนี้ อนุญาตให้พลเมืองชาวจีนนะคะ สามารถเดินทางเข้ารัสเซียโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า และยังสามารถนำพักได้ถึง 30 วันค่ะ แต่ประเด็นที่น่าจับตามองคือเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของมาตรการชั่วคราวปีผลบังคับใช้ และก็มีผลบังคับใช้แค่เดือนกันยายนปี 2026 เท่านั้น เกือบ 1 ปีค่ะ นอกจากเรื่องกรอบเวลาแล้ว รัสเซียยังกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนด้วยว่าไม่ใช่แค่จีนทุกคนนะคะ จะได้รับสิทธินี้ โดยมีการจำกัดกลุ่มเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยว นักธุรกิจ นักวิชาการ ศิลปิน หรือนักกีฬา ขณะเดียวกันก็มีการกีดกั้นกลุ่มเป้าหมายที่อ่อนไหวออกไปอย่างชัดเจนค่ะ เช่น กลุ่มที่เป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติ กลุ่มที่เรียนระยะยาว แล้วก็แม้กระทั่งกลุ่มที่ขับรถบรรทุกในสายงานของโลจิสติกส์ค่ะ ระบุรายละเอียดเจาะจงขนาดนี้สะท้อนให้เห็นว่าไม่ใช่การเปิดประตูแบบใสซื่อ แต่เป็นการเปิดรับในการคำนวณผลเสียมาเป็นอย่างดีแล้ว โดยรัฐบาลรัสเซียเนี่ยเลือกดึงดูดเฉพาะกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็นำพาเพียงระยะสั้นค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาการย้ายถิ่นฐานอย่างถาวร แล้วก็แย่งงานคนในพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่บอบบางในสังคมรัสเซียค่ะ ดังนั้นการออกแบบนโยบายเช่นนี้จึงเป็นการรับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจสูงสุด เพื่อควบคู่และก็ควบคุมความเสี่ยงในทางสังคมให้น้อยที่สุดค่ะ หากเรามองภาพกว้างขึ้นนะคะ นี่เป็นเรื่องเปรียบเสมือนการเดินหมากรุกทางการเมืองค่ะ เพราะว่าทางฝั่งของจีนเองก็เริ่มเดินหมากเปิดทางก่อนด้วยการทดลองนะคะ ยกเว้นวีซ่าชาวรัสเซียค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนคือเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ปี 2025 คือในปีนี้เมื่อรัสเซียนะคะเห็นโอกาสจึงเดินหมากตามนะคะ เพื่อผนึกกำลังให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ค่ะ จากการเดินที่เคยให้วีซ่าฟรีเฉพาะกลุ่มกรุ๊ปทัวร์เท่านั้น เข้าสู่การเปิดกว้างให้เดินทางคนเดียวได้ สามารถไปทำธุรกิจได้ท่องเที่ยวได้เองค่ะ ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางระหว่างสองประเทศไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ ผลจากการเปลี่ยนครั้งนี้สะท้อนออกมาผ่านทางตัวเลขเศรษฐกิจน่าทึ่งมากค่ะ ทันทีที่จีนประกาศยกเว้นวีซ่านะคะ เพียงแค่ 2 เดือน จำนวนชาวรัสเซียที่เดินทางไปจีนพุ่งถึง 40% ค่ะ โดยเฉพาะเขาไปกันที่เกาะไหหนาน ซึ่งเป็นปลายทางของยอดนิยมของชาวรัสเซียค่ะ และยังมีการคาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะ จะมีชาวรัสเซียไปเยือนที่นั่นถึงครึ่งล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ในทางกลับกันฝั่งรัสเซียเองก็คาดหวังผลตอบแทนสูงยิ่งกว่านั้นค่ะ มีบทวิเคราะห์ประเมินนโยบายนี้ว่าจะทำนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าภายในปี 2026 ซึ่งคาดว่าจะช่วยอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจของรัสเซียได้สูงถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นจำนวนเงินมหาศาลกระจายสู่ภาคเศรษฐกิจโรงแรม ร้านอาหาร แล้วก็สายการบิน ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ค่ะ เข้าช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซาจากมาตรการคว่ำบาตรนั่นเอง ปฏิกิริยาตอบรับจากฝั่งจีนก็สอดคล้องกับความคาดหวังนี้ค่ะ ทันทีที่มีการประกาศข่าวแพลตฟอร์มนักท่องเที่ยวออนไลน์ค่ะ อย่างคูหนาน รายงานถึงยอดค้นหาที่พักของในมอสโก แล้วก็เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะ พุ่งถึง 280% ค่ะ เพียงแค่ชั่วข้ามคืน รวมถึงยอดจองตั๋วเครื่องบินพุ่งสูงขึ้น รวมถึงมีชาวจีนนับล้านคนค่ะ พร้อมเดินทางทันทีเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าอุปสรรคในเรื่องวีซ่าในอดีตเนี่ยเป็นกำแพงที่กั้นขวางการเติบโตนี้ไว้ค่ะ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมองผ่านบริบทของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ไร้ขีดจำกัด ทั้งสองชาติประกาศร่วมกันว่ายิ่งรัสเซียถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะต้องหันมาพึ่งพาจีนทางด้านการค้าและเทคโนโลยีมากขึ้นเท่านั้น การยกเว้นวีซ่าครั้งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่ทรงพลังเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเพราะพวกเขามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งเป็นของตัวเอง ประเด็นลึกซึ้งไปกว่านั้นคือการเชื่อมโยงไปสู่ความร่วมมือทางทหารทางอ้อม เป็นการเปิดให้มีการเดินทางเข้าสู่กันง่ายมากขึ้น และจะช่วยสร้างทุนมนุษย์ เมื่อวิศวกรรมและนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองฝ่ายได้พบปะแลกเปลี่ยนกันค่ะ ความไว้เนื้อเชื่อใจก็มีมากขึ้น ปูทางไปสู่ความร่วมมือในระดับละเอียดอ่อน อย่างเทคโนโลยีทางทหารได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ใหญ่ของกลุ่ม BRICS ค่ะ ที่กำลังพยายามสร้างระบบเศรษฐกิจและการเดินทางของตัวเองเพื่อลดจากการพึ่งพาตะวันตกค่ะ อย่างไรก็ตามแม้แผนระดับบนจะดูสวยหรู แต่ระดับปฏิบัติการในรัสเซียยังต้องเผชิญกับแรงสะท้าน และก็ความกังวลภายในของประเทศเองค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องขีดความสามารถของระบบราชการ ทั้งความแออัดในสนามบิน ด่านคนเข้าเมือง ปัญหาทางเทคนิค การเชื่อมโยงฐานข้อมูลค่ะ และที่สำคัญคือความระหวาดระแวงในสังคมต่อรัสเซียในสังคมที่หลั่งไหลเข้ามาของชาวต่างชาตินะคะ ดังนั้นเพื่อรับมือความท้าทายเหล่านี้ทางรัสเซียก็ดูเหมือนว่ากำลังถอดบทเรียนจากโมเดลของไหลหนานชาวจีน ในจีนที่มีหลักการเปิดแนวหน้านะคะ ควบคุมเข้มงวดแนวหลัง กล่าวคือการให้ด่านหน้าให้ความสะดวกสบายเพื่อดึงดูดผู้คน แต่เมื่อเข้ามาในประเทศแล้วจะมีระบบที่ติดตามตรวจสอบได้เข้มงวด จะมีระบบที่ติดตามตรวจสอบเข้มงวด ด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นศุลกากรอัจฉริยะ หรือข้อมูลชีวภาพ ซึ่งสอดคล้องกับรัสเซียที่เลือกคัดกรองเฉพาะบุคคลท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ กีดกันแรงงานข้ามชาติ เป็นการเลือกเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์ แล้วก็ลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด สรุปแล้วเรื่องทั้งหมดนี้ไปไกลกว่าแค่นั้น คือการประทับตาในหนังสือเดินทางทุกประเทศ เครื่องบินชาวจีนที่จองมายังรัสเซียค่ะ คือการสนับสนุนทางเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงิน เป็นบททดสอบระบบราชการที่รัสเซียปฏิบัติต่อตัวเองด้วยเทคโนโลยีค่ะ และก็ยังเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ในจังหวะเวลาเหมาะสมที่สุด ช่วยตอกย้ำแกนนำระหว่างรัสเซียและก็ชาวจีน มอบลมหายใจทางเศรษฐกิจ และก็ผลักดันให้รัสเซียก้าวเข้าสู่ความทันสมัยค่ะ ท้ายที่สุดสิ่งที่น่าขบคิดต่อคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดจากคนธรรมดาเหล่านี้ จากนักท่องเที่ยวธุรกิจชาวจีนที่เดินทางเข้ามาค่ะ จะกลายเป็นประจักษ์พยานและก็ผู้ช่วยสร้างภาพสัญลักษณ์ ซึ่งเมื่อความสัมพันธ์ระดับประชาชนแน่นแฟ้นขึ้น อาจจะนำสู่ระบบความร่วมมือใหม่ๆ ที่ไปไกลเกินกว่าตัวอักษรในข้อตกลงที่กำหนดไว้ได้นะคะ ซึ่งก็คือทิศทางที่เราต้องจับตามองกันต่อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ